ทำอะไรไว้บ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็จะขอเรียนข้อมูลในพื้นที่นะครับว่า ในพื้นที่ของอยุธยาเนี่ยมีโรงงานผลิตไฟฟ้าที่สำคัญอยู่2โรง คือโรงไฟฟ้าวังน้อยซึ่งมีกำลังผลิต 2,027 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ โรงไฟฟ้าโรจนะพาวเวอร์กำลังผลิต 230 เมกะวัตต์ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมั่นได้ว่า กำลังผลิตในพื้นที่เนี่ยมีมากพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผู้ประกอบการก็มองไปที่วิกฤตที่ว่าการ ปล่อยพลังงานคือแก๊สธรรมชาติจากทางพม่าเนี่ย จะมีการหยุดในตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปใช่ไหมครับ ก็มีการเตรียมการตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมว่าเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ก็มีการ วางแผนกันไว้นะครับในกลุ่มผู้ประกอบการในพระนครศรีอยุธยาซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นจำนวนมากนะครับโดยการเลื่อนโปรแกรมของการซ่อมบำรุงโรงงานนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในเดือนมีนาคมเดือนพฤษภาคมให้มาอยู่ในช่วงต้นของเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงพีคของการใช้ไฟฟ้าของประเทศแล้วก็ช่วงที่จะมีวิกฤตด้านการปล่อยก๊าซมาจากประเทศพม่าด้วย การจัดการแบบนี้เนี่ยถือว่าจะรับกับสถานการณ์ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมองไปที่การใช้ไฟของตัวเอง ว่าส่วนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิต ก็จะไม่ใช้นะครับเช่นส่วนสันทนาการ ส่วนของการประดับประดาที่ทำให้เกิดความสวยงามอันนี้ก็จะงดใช้ในช่วงของวันที่ 5 ถึงวันที่ 14 เมษายนครับ ซึ่งเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่เราร่วมกันทำเนี่ยจะรับกับสถานการณ์ได้ครับ
จากการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมของโรงไฟฟ้าวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งด้านคุณภาพอากาศ เสียง และน้ำ นับเป็นบทบาทสำคัญยิ่งที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหวังให้สิ่งแวดล้อมบริเวณพื้นที่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้า มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะการตรวจวัดคุณภาพน้ำที่คลองชลประทาน 26 ที่มีประชาชนอาศัยอยู่กว่า 500 หลังคาเรือน ทุกครั้งที่มีการตรวจวัดคุณภาพน้ำจะพบว่าค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ว่าไปแล้วจากมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่กำหนดขึ้นอย่างชัดเจน น้ำทิ้งจากกระบวนการผลิตของโรงไฟฟ้าวังน้อยจะถูกปรับสภาพน้ำทุกขั้นตอน และมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำทิ้งในบ่อพักเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้มั่นใจว่า คุณภาพน้ำทิ้งก่อนปล่อยลงคลองชลประทาน 26 มีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำทิ้ง ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวทำให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นมีความพึงพอใจ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตั้งแต่โรงไฟฟ้าวังน้อย มาตั้งอยู่ที่ตำบลวังจุฬาและตำบลข้าวงามของอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนดีขึ้น โรงไฟฟ้าวังน้อย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้รับใบรับรองมาตรฐานสากล ISO และเป็นโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนใกล้เคียงอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ปิยณัฐ สุขนาย ถ่ายภาพ คณิตจินดาวัน รายงาน
พูดถึงคร่าวๆเราได้อะไรหมดแล้ว แต่ก็เตรียมคร่าวๆได้หมดแล้ว ใช่ไหม
That's the container. We need a special separate for cleaning, repairing. Six line, you will notice number 1 to number 6, ABC, ABC, all raw material. Currency is coming, so we make it clean. Anytime it should.